ผม สวัสดีครับผม ช่างนุช่างบ้านนอกครับผม มาให้ความรู้ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ มื้อนี้สิเกี่ยวกับแอร์รถยนต์นะครับผม สิเกี่ยวกับแอร์รถยนต์ จั่งรถคันนี้เนาะครับผม ใช้มาแล้ว 10 ปี ใช้มาแล้ว 10 ปี บ่เคยได้ถอดเป่ากรองแอร์ บ่รู้จักว่ารถเจ้าของมีกรองแอร์เนาะครับ บ้านเฮาก็สิบ่รู้จัก บ่ได้สนใจเรื่องนี้เนาะ เข้าศูนย์เข้าหยังเพิ่นก็บ่ได้แนะนำ คือช่างนุ เพิ่นก็สิเฮ็ดไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ตามปกติของเพิ่นครับผม แต่รถคันนี้มันสิบ่มีกล่องแอร์นะครับผม กล่องแอร์สิอยู่ในเก๊ะนี่ครับผม เพื่อพี่น้องท่านใดก็ พี่น้องท่านใดถอดเองได้ ก็ถอดเบิ่งเก๊ะ ถอดเก๊ะเบิ่งรู้ จะได้รู้ว่ารถเจ้าของมีกล่องแอร์บ่ครับผม สิอยู่ประมาณนี้ฮะ ถอดเก๊ะออก กล่องแอร์อยู่ประมาณนี้ครับผม อยู่กับตู้แอร์เนาะครับ ก็สิให้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม ถ้ารถบ่มีกล่องแอร์ ถ้ายังใหม่อยู่นะครับ ถ้ารถยังใหม่อยู่ก็ควรจะให้ช่างใกล้บ้านนะครับผม อู่ซ่อมใกล้บ้านถอด เจาะใส่ช่องกล่องแอร์ให้เนาะครับ เพื่อจะได้ยืดระยะการใช้งานของคอยล์เย็นครับ คอยล์เย็นหรือว่าตู้แอร์นะครับผม ตู้แอร์ บ้านเฮาสิเอิ้นตู้แอร์เนาะ ภาษาช่างเขาจะเรียกคอยล์เย็น คอยล์เย็นได้โดนขึ้นเนาะครับ อย่างคันนี้นี่ใช้มา 10 ปี รถบ่มีกล่องแอร์ก็แต่พวกฝุ่นพวกหยังเข้าไปเกาะสะสมกันครับผม กับความเย็นที่เกาะอยู่คอยล์เย็นที่เกิดเป็นน้ำก็เกิดทำให้เกิดสนิม เฮ็ดให้รั่วได้ครับผม เฮ็ดให้ตู้แอร์หรือคอยล์เย็นนี่รั่วได้ครับ แต่ถ้ารถเฮามีกล่องแอร์ก็จะยืดระยะอีกเนาะครับ เพราะมันสิได้เป่าฝุ่นเป่าหยัง กรองฝุ่นกรองหยังสิ เศษใบมงใบไม้ที่บางคันก็หนูเข้าครับผม ก็ให้พี่น้องลองสังเกตเบิ่งรถเจ้าของเด้อครับ เพื่อถ้าบ่เป็นก็แวะหาช่างได้เด้อครับ เพื่อจะได้ยืดระยะการใช้งานของคอยล์เย็นครับ หรือตู้แอร์ได้หลายขึ้นครับผม สิอยู่ ถ้าเป็นบางคันก็สิอยู่ฝั่ง อยู่ข้างล่างเนาะครับผม ก็ให้พี่น้องลองศึกษาช่างใกล้บ้านก็ได้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนุนำเด้อครับผม ช่างบ้านนอกก็สิให้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม หรือรถยนต์มีปัญหาก็ลองปรึกษาสอบถามช่างนุได้ครับ สำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้แล้วครับผม สวัสดีครับ